ค่ำมาลมบ่อยๆพ่อพี่น้องเอ้ย หัวลมหัวหนาวออกเลยเนาะ หนาวแล้ววัดนี่ หัวลมหัวหนาวออกเลย โอ้ ข้าวแต่ละท่งกะสุกเหลืองสะดืออยู่ บรรยากาศยามแลงพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสะดวงกับเฒ่าแม่กะสิไปใส่ตุ่มกบเนาะมื้อนี้ สบายดีและสวัสดีเลยเนาะ พร้อมกับบรรยากาศยามแลงพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางเฒ่าแม่สะดวงกะ เพิ่นก็เอาอันหยัง ตุ่มกบใส่กบหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาใส่อยู่บ้านเนาะ แต่เก่าเพิ่นก็ใส่อยู่นา เพิ่นก็เอามาใส่อยู่นา ลองเบิ่งมื้อนี้ เด้อ แม่ ทุกคนสบายดี FC ทั้งเฮาก่อน <laughs> เพิ่นเคี่ยวเปลือกไม้อยู่พี่น้องเอ้ย ใช้เดียวพี่รู้เจ้านะ เจ้าไปใช้อันน่ะ บอก
สบายดี
ย่อเบิ่งกันนะมือเจ้าน่ะ
สิไปใส่ตุ่มกบ
ใส่ตุ่มกบ มีหยังเอาไปใส่น่ะ
มีปลา
ปลาเป็นบ่คือปลาตาย
ปลาเป็น แล้วก็ใส่อยู่นาก็พอได้กินอยู่ บัดนี้สิเอามาใส่ทุ่งอยู่หน้าบ้านเนาะเบิ่ง ได้กินอยู่
ไปค่ะ เดี๋ยวสะดวงสิพาไปเบิ่งเฒ่าแม่เพิ่นใส่ตุ่มเนาะ แต่เก่าก็สะดวงก็บ่ได้ไปถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่งดอกเนาะ เพราะว่าทางเฒ่าแม่เพิ่นก็ใส่อยู่นา บัดมื้อนี้เพิ่นก็เอาตุ่มมาใส่อยู่บ้านว่าพี่น้องเอ้ย มีสามหลังหนึ่งดอก บ่ได้หลายดอกเนาะ
มาลองเบิ่งหน้าบ้านนี่
มาลองเบิ่งหน้าบ้าน โอ้ ตะ มาอีการก็ไปนำอันนี้ ไปจ้า ไป <laughs> ไป มาได้ มันสิมาจอบกินของเจ้า งามแม่นไหมนะเขาติเนาะ อันเดียวกันกับอันไปใส่หน้าอันกุดเผิ่งเลยอันนี้นะ ตัวนั้นออกแล้วนะ
มาเบิ่งหน้าบ้านก่อน
ใส่หน้าบ้านพี่น้องเลย หน้าสะดวงกับหน้าบ้านกะ มีไฮ่หนึ่งเนาะนี่ ไฮ่เขียวๆนี่แหละ คาหัวอ้อมดอกก็บ่ได้หลายดอก
มีความเขาเด้อ
โอ้ เจ้าลงไปยังน่ะ พาเบิ่งน้ำบ่ เฮ้ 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 มาเด้อ สิไปมาจอบกินบ่แลงน่ะ ย่าลงบ่นั่นดอก นี่เครื่องอุปกรณ์ใส่ของแม่สะดวงพี่น้องเลย จะเป็นตะนางบ่ เพิ่นสิมาเฮ็ดอันใส่เฮ็ด ใส่กบเนาะ จะเอิ้นว่าตุ่มกบบ่ เพราะว่าทางเฒ่าแม่สะดวกเพิ่นก็เบิ่งยามมันยูทูบมาเนาะพ่อพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดลองเบิ่ง ก็เห็นผลดีพ่อพี่น้องเอ้ย ก็พอได้กินอยู่เนาะ บัดเพิ่นถืกก็ โอ้ บัดสี่บัดห้าได้ ก็เห็นผลอยู่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องใส่ให้กบมากินพ่อพี่น้องเอ้ย เครื่องเน่าหยังเนาะ มีปลาเป็นพร้อม เบิ่งก่อน ปลาหยังนี่นี่ อ๋อ ปลาเค็งพี่น้องนี่นะ ขี่ไปพุ่นบ่ เอาไปแต่ไม้นี่ไหม เกือบจะได้ค่ะ ไปก่อนเพิ่นเอิ้นไปให้พุ่นเดี๋ยวเพิ่นเห็นเอ้า เกิดกับป้าบ้านนี่ก่อนไปยัง นี่ เอาไปผ้าเนาะ กับตุ่มนี่นะเอาหนึ่งพ่อเนาะแม่เนาะ ล้างไงบ่ ใช่แล้วบัดนี้ <laughs> ทางทอแม่เพิ่นใช้แต่เทื่อสะดวงก็บ่ได้ มาเบิ่งดอกเนาะพี่น้อง ก็หาสิมาเบิ่งมื้อนี้แหละ โอ้แต่เว้นค่อยค่ำยามแดง บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงนาโอ้ลมฝนหนาวออกเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมันล้มมันหนาว
ฝนสิตกอยู่บ่เนาะ
มึง
อ่ะใช่แล้วนะ อ่ะใช่ด้วยบัดนี้ มาเจ้าได้สิมานำ ยังไม่จ้ามึง เอาหิมใช่ไปท่านบ่ ชิมใช่เป็นตูแล้วบ่นะ เพิ่นก็ได้สูตรมานำ YouTube มาพี่น้องไงเบิ่งนำ YouTube ใช่ก็เห็นผลอยู่เลยเนาะ ก็ได้กินอยู่
ได้ก็ได้
ใช่เป็นโตเลยเนาะพี่น้อง ตัวเน่าก็มี ใครมีสูตรใดก็คอมเมนต์เขามาบอกอันสะดวกนี่เด้อเนาะสะดวกก็สิได้บอกแม่ต่อ
เดี๋ยวลองมาก่อนเด้อ
<laughs> เพิ่นมาใส่อยู่แคมป์บ้านมัน
อยู่หน้าบ้าน
ใส่เอิ้นอยู่หน้าบ้านเนาะ มาได้อีจ้ามันจะไปเบียนค่ะมาพี่ตุ้มไหมอ่ะเอาตุ้มได้พอได้ มาพี่อีกการ การมาพี่การ หัวลมหัวหนาวออกแดดหนาวพี่น้องเลยครับ
ใช่มาผมมาลงเนาะ
จากนั้นมันไปมันเจ้าแล้วยามมันดอก <laughs> มาสะดวงก็ตามหลังเท้าแม่สะดวงไปจ้ามบ่ต้องลงนะจามเด้อมาพี่ <laughs> เพิ่นก็ใส่อยู่กลางไหนาเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ปลา มีน้ำกิน
ใส่ได้กะสิบ่ได้มายามตอนแรกหรอกยามตอนเช้าเอา อีกาได้สิมาอันกัดอันตุ่มเจ้าบแรงนี่ คันมีหลายอัน ใส่ หลายวนคือสิได้หลายเนาะพี่น้อง ทางเฒ่าแม่สะดวงเพิ่นก็ใส่อยู่หน้ากะพอได้ แจ่วได้แกงกินอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนี่กะ กบมันก็อยาก มันแน่เนาะ ผู้ละคนก็ว่าข้าวลมออก2-3มื้อนี้ไล่ปลาลายผู้ละคนว่าปลาบืนต้นดี ป้าทางเฒ่าแม่เพิ่นก็ใส่อยู่กลางไหนาเลย สะดวกก็สิบ่ได้ลงเนาะเพราะว่ามันเป็นขี้ตมพี่น้องเลย โอ้โหมากัน <laughs> อีแกนมันไปตามหลังจ้ะเลย <laughs> ตีมันบ่แม่ มันดื้ออีจ้าอีการนี่อีจ้าเมื่อแล้วบ่ ขี้ตมบ่แม่ลมบ่ เห็ดบ่ใส่เกือบกระโบกเลยจ้ะเนาะ
ไหนนะ
หากระใส่อันหนึงมาพี่น้องเลย
เต็มหน้าจีอยู่แล้ว
สิไปแซงได้ผู้เลาะทั้งผู้ไป ผ้าก็ถือมานำอีก โอ้เศรษฐีกันโพดผู้ของผู้ ผู้ทั้งกุกตาลผู้ อีการเมื่อไม่การ
ไปหน้าห้องนี้ หน้าหานี้
ผู้ใด เพราะว่า ทั้งเฒ่าแม่สิลวกมาเฮ็ดตุ่มนี่ก็เป็นตานางว่าแม่ ตานางเนาะมาตัดเฮ็ดยิบตุ่มแล้วคนก็ซานเอาฮะ หิวมา หิวไปอีกอ้าเลย เกิดป้าไปนี่เนาะเกิดเนาะนี่ยังเดียวสองอันบัดนี้
ไปน้องเบิ้ง
สบายมันถืออีก สิเฮ็ดหลายอีกบัดนี้ ผู้ละคนก็สิเอาไม้มาซานเฮ็ดเป็นตุ่มยังคักเนาะแม่นโอ้ <laughs> ระวังแตนเด้อปลาเข้าหกจ้ะ
บ่มีน้ำ
ผู้ไปทางผู้ใด ทางหุ่นมันเข้าทางผู้ข้างกกตาลอยู่
ไป
บรรยากาศยามแลงบ่พี่น้องเอ้ย ลมบ่อยบ่อยเนาะโหลมโหหนาวออก
โอ้ยบกแล้วน้ำ
บกเด้อเข้าอันนั้นเนาะ เข้า1,011ซ้ำ อีจาเมื่อเด้อ ยังแต่อีการนี่ ใส่ไปสิอีการมาอันกัดเห็ดได้ไหม
ไม่ใช่เน่า
น่ะพอดีพอลงกลาง หาใส่ตามน้ำขอด ตามน้ำขอดบ่แม่
ไปหั่น
อ๋อมันนี่ขี้หอยซะดินะ
เฮ้ย
นี่น่ะอึดเดียว
โอ้ยจะห้อยมา
ไปทางพี่ก็ไป ไปก็ไปไว้หู
หน้าเหรอนี่
เออหน้าเฮาแล้ว หน้าให้หนึ่งมาพี่น้องเลย
ห้อยสิ
ได้หลาย บกไว้เนาะน้ำมือเฮามามื้อนั้น อีการก็มาน้ำเมื่อไม่การ
เรียกให้หน้าพร้อม
ใส่ห้าง หาก็เลยใส่อันนึง ยังสองอัน ผีมาใส่ยังปลาเข่าเป็นงาม
เจาะมึงหน้าเขาอยู่เด้อ
เข่าเราพอเกี่ยวได้เอานี่ งามอีดอเพราะว่าสะดวงทายมื้อนั้นกะ ยังบ่ได้ชุกชำนี่เนาะพี่น้อง พอดีตึง ตึงคักปัญญามึงไง จังไงเราก็มาเกี่ยวแล้วนี่ อีการผู้ ไปใช้คุณบ่ ไปข้างคุณบ่ซะ หาเลือกหมองใส่อยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าสิใส่น้ำลายมันก็บ่ได้ ต้องใส่อันนั้น น้ำยำขอนแน่ อีการก็หอบซ้ายหอบขวาอยู่ ที่บ่แม่นจะใส่อยู่หน้ากะ
ปนคิดดู
เราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะใส่ปลาเป็นโตเลยพี่น้องเลย เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นจะเอาปลาเป็นโตนะแม่
ปลาลิ้นปลาลิ้นกบได้ยินมันก็มาเนี่ย
เออในนั้นบ่ ทางเฒ่าแม่สะดวงว่าใส่ปลาเป็นเพราะว่ามันปลามันจะดิ้นแบบพรีน้ำพรีไปแปะได้เนาะเพราะว่ากบมันก็สิเต้นมาพี่น้องเลย เพราะมันเห็นปลาอยู่ในตุ่มมันก็สิเข้า มันยังเด็กมันยังฉันไม่ยังอ่ะนะ
ไม่เสียมัน
เออเสียบค้ำใบให้มันนั่นบ่
กบเขาก็มันก็บุลิ้น
เออให้มันขอมมันนั่นเนาะ
นี่นะ
หาละอ่อนมีน้ำ <laughs> นี่ไอ้นี่คือมีน้ำอยู่ไหม
ดอกมันเนี่ย
เอาเกือบเจ้าได้สะ
โง่ขึ้น
ลมแท้นี่หนาวเลย หัวลมหัวหนาวเอาเลยก็หนาวอ่ะนี่ ลงฟงปิง <laughs> ยังเหลืออันหนึ่ง ความลมพี่น้องนี่ หนาวดอกนี่ ใช่ได้ละ เอาไว้แท้ จุดนั้นก็ หัวลมหัวหนาวเอาได้กับ แข้งขากระห่าวได้พอพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซบกันแตกได้บัด
ของมานะ
เอาถือน้ำเท่านี้
เอาตุ่ม
ไปไม่กันบึ้ง เชียงร่มได้มันบึนอยู่เอาไปกับออกขึ้นเยอะก็ได้ จะได้กลับมาหมู่เก่าเลยไหม
ทำไมยัง
เอาเกิบเลยสะ
ไปนี่ไปนี่
ให้เขาไปของพี่วะนี่ ปลาจะเอานะ ไปเอาเกิบกันไหม ทางทำแม่เพิ่นไปหาเลาะบางไทรตุ้มเนาะ สิมานจักโตเด้บ่แดงนี่พี่น้องเลย โอ้ลมออกเลย ลมบ่อยๆอยู่ เอาเกือบทำแม่ก่อน โอ้เพิ่นก็ใส่ทั้งเพิ่น ไปหาหมองใส่อยู่เนาะ ทางสะดวกกะมารัดทางเถาแม่อยู่พี่เนาะ เพิ่นก็ไปใส่ช่างพังพุ่น เพราะว่าน้ำใส่ลายกะ กบกะสิบ่นั่นเนาะพี่เนาะ มันสิบ่มีกบเนาะพอดีน้ำขอดแค่นี้กบมันมา โอ้ค่อยคำยามแรงบรรยากาศค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่แคมป์บ้านเนาะ หัวลมหัวหนาวออกเด้อ โอ้ทางทำแม่เพิ่นก็ใส่อยู่พุ่น ป้าเด้ออันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าสะดวงเนาะ หน้าว่าน กามีให้เดียวเด้อพี่น้องเลยค่าหัวอ้อมอยู่เนาะ เนี่ยค่าหัวอ้อมมีแหละให้เดียว โอ้ทางทอแม่เพิ่นก็ยังใส่อยู่ ลมพัดไว้เข่า โอ้ทอแม่เพิ่นใส่อยู่พุ่นเนาะ สะดวกก็มาถ่าทอแม่อยู่นี่แต่เก่าเพิ่นก็ใส่อยู่หน้าเนาะก็พอได้ต้มกินอยู่ค่ะพี่น้องเลยต้มเพิ่นก็มีสามรางเนาะ คันมีหลายคือเขาเจ้านี่10ปลายหรือว่าเศร้าเด้อป้าเด้อ ว้าวและ คืนหนึ่ง เธอไล่เช้า30ตัวอย่างต่ำเนาะพี่น้อง ผู้ใดเป็นผู้ชายกับผู้ใดไปใส่ตามแคมห้วยแคมหยังผู้ใด ก็สิบ่ย้านเนาะ อยู่คุ้ม อยู่แคมห้วยนี่มันก็สิโตใหญ่แน่แคมห้วยกันเนาะ อีกัน มึงอย่ามากัดของเพิ่นเด้อแรงเด้อ นี่ อย่ามากัดเด้ออย่ามากัดตุ่มเด้อ เพิ่นว่านำเอ้ยมาซ้อมบนใส่ปลา ใส่ตุ่มกบนะ จนมากัดของถอแม่เด้บ่แดงแม่จะสิออกพุ่นเลยบ่ เอาคือไตข้างหน้าไปโลดนี่ นี่ ไปมาพี่ไตขั้นมานี่ตามละกั้วฮะ ไปเข้านาวล้มใช่แล้วเลย <laughs> นาววิเลาะนี่เนาะ หาชิล้ม2-3 มื้อนึงกะใส่แล้วหรอบ่แม่
แล้ว
ไปเข้าบ้านในบ้านบ้านนี่ เกือบเจ้านี่ ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยทะเลาะ มายามมื้ออื่นบ่ เอาแม่
อืม
มียังอะนะ
บิด
มักเวท ทะเลาะมายามมื้ออื่นเนาะ
ยามอื่นพุ่นแหน่ไป
ไปเมื่อวันนี้ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งมาเบิ่งมา
แมน เขาหน้าบ้านก็งามซ้ำโอเคสำหรับคลิปนี้สะดวงก็จะเลยจบลงเพียงซ้ำนี้เด้อเนาะก่อนอื่นขอฝากเขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สะดวงเด้อเนาะถ้าสะดวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ จั่งใดเข้ามาเบิ่งคลิปให้สะดวงเด้อเนาะเพื่อสะดวงได้มีกำลังใจเฮ็ดสู้ๆต่อไปพ่อพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สะดวงกะชิลำลาไปแล้วไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี